ครับทุกท่านพี่น้องครับวันนี้กับผมไก่เหนะครับจะได้พาคณะทุกท่านเป็นมกเทศภูพสารนะครับได้มาเที่ยวชม โบราณสถานนี้จะมีชื่อว่าปราสาทปรำนะฮะแต่ก่อนเรียกว่าปราสาทชองห้าหรือปราสาท ปรำละเวงนะปัจจุบันเรียกว่าปราสาทปรำ ทุกท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ก็เชิญเข้าไปข้างในกับกระผมไก่เหครับจะมีอะไรน่าชมนะครับท่านครับ โอเคนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าไปปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนะครับ ในต้นศตวรรษที่สิบสอง เพื่ออุทิศไฟเทพศาสนาฮินดูแล้วก็ มีรูปแบบศิลปะเขมรนครวัดทุกท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับ นี่ก็กำลังเข้าไปข้างในนะครับจะมีอะไรน่าชมทุกท่านก็เชิญชมตามอัธยาศัยครับผมครับนี่ โอเคนะครับนี่กำลังไปเรื่อยๆนี่ว้าว โอ้ลวดลายนะครับยังอยู่สมบูรณ์ดี ปราสาทนี้มีห้องสมุดสองสอง สองห้อง อ่าแล้วก็จะมี ลักษณะแปลกกว่าที่ปราสาททัพชัยใหญ่นะครับ โอเคครับครับนี่คือสละลาวบรรยายที่เรื่องรามเกียรติ์นะครับที่พาลีสู้รบกับ มหิงสามหิงสาซูน ควายตัวตัวรพานะครับ ควายตัวรพา ในเรื่องมหาภารตะมหิงสาโซในเรื่องรามเกียรติ์คือทูรทูรพานะครับตูรพาโอเค อันนี้คือลายนะครับของปราสาทหลังนี้นะสวยงามมากทุกท่านพี่น้องนะครับ อืมโอเคผู้ชมนะครับนี่อลังการมากโอเคนะครับทุกท่านนะครับเชิญชมนะครับนี่คือ มีประธานปรางประธานเดียวนะครับอืมสวยงามมาก ท่านชมนะครับ โอเคครับครับทุกท่านพี่น้องนะครับนี่น่าเสียดายมากๆที่สุดนะครับ ที่การละทิ้งนับร้อยปีไม่มีการอนุรักษ์ ดูแลทุกท่านนะครับฉะนั้นแล้วก็ทำให้ปราสาทนี้ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ แล้วก็ขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ระเสียบทะลุทำให้ก้อนหินทรายตกกระจัดกระจายทั่วไปทุกท่าน ผู้มีเกียรตินะครับนี่ทุกท่านก็ได้เห็นนะครับผมครับนี่คือปราสาทปรำ ใน หมู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอชีแกรงจังหวัด Siemreap ประเทศกัมพูชาทุกท่านพี่น้องนะครับนี่ท่านให้นะครับ คือปราสาทปรำ แล้วก็ทุกท่านชมนะครับวิวทิวทัศน์อยู่รอบๆปราสาทนี้มี ประตูข่าว นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมครับขอเชิญชมตามกับผมเข้าไปข้างในนะครับจะมีอะไรน่าชมต่อ ทุกท่านก็รู้จักนะครับ โอเคนะครับต้องเข้าไป โอเคทุกท่านพี่น้อง เชิญเข้าไปนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะมียะนะครับมียะที่ละพานางสีดา เออนี่ยะนะครับทุกท่านครับ นี่นางสีดานะครับนี่ยะมีเขี้ยวยาว ว้าว สุดยอดนะครับนี่ โอเคครับเชิญเข้าไปตามกระพรมเขาด้านในนะครับ ถ้าจะมีอะไรบ้างอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้นะครับยังมีอะไรล้นเรือ ขณะทุกท่านก็เชิญเข้าไป ตะกรูเต้น นะครับ โอเคเชิญตรงไหนฉันถอดมวยเชิญเชิญเชิญโอเค อ่ามวยปีใบโอ้พลองนี่ดอกกอซีลุยชงานมาแล้วนี่ โอเคท่านพี่น้องนะครับตอนนี้ก็กระผมเข้าไปด้านข้างในนะครับได้จะถ่ายรูปให้ทุกท่านพี่น้องได้ชมนะครับ แค่นี้พลองตะมวยพลองด้วยอาสัตว์ตะปีทอม ก็ปัดได้กันนะเขาเคลียร์คลองเฟีย พอเฟียอันนี้เอ่อ ไอ้คลองเฟีย
อ๋อแน่แน่แน่
โอเคครับทุกท่านพี่น้องนะครับแล้วก็เชิญชมตามกระผมเขาไปแล้วก็ตรงที่ปางกลางจะมีอะไรนะครับตรงนี้เขาก็ขุดหาขุมทรัพย์ต่างๆนะครับขุดข้างล่างหาดินบกข้างบน นี่ทุกท่านครับน่าเสียดายมาก ว้าว ทุกท่านพี่น้องนะครับ ตรงกลางนี้คือมีขุมทรัพย์มากมายหลายอย่างครับที่เก็บไว้อยู่ที่ข้างล่างในทุกท่านนะครับ นี่ เป็นที่บรรจุ นะครับ เป็นที่บรรจุของที่มีขาอยู่ข้างหลังนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะมีอะไรบางก็ไม่ทราบนะครับทุกท่านนะครับแต่คน สมัยสงครามนะครับที่จะเอาขุมทรัพย์นี้ ไปไหนก็ยังไม่ทราบทุกท่านพี่น้องเอ๋ยนะครับ โดยการปราสาทนี้ละทิ้ง เป็นร้อยร้อยปีนะครับ นี่ ทุกท่านก็เชิญชมนี่ อลังการมาก นี่ครับครับ คือปราสาท ปรามนะครับทุกท่านครับอลังการมาก เพราะว่าลักษณะที่แปลกที่สุดของ ปราสาท ปรามนี้ทุกท่านนะครับ จะเห็นประตูทางซีด้านนะครับ แต่ประตูที่ด้านใหญ่ๆคือด้านทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกมีประตูเหล็กหนึ่ง นี่คือวิวทิวทัศน์อยู่รอบๆปราสาทหลังนี้นะครับ ก็ทุกท่านพี่น้องนะครับน่าเสียดายมากที่สุดนะครับ ที่เราจะมีของที่มีค่า มากมายหลายอย่าง แต่น่าเสียดายที่เสียหาย โดยการทำลายโดยธรรมชาติ และผู้คนทั้งหลายนะครับตอนนี้ก็ ทุกท่านก็เชิญชมครับกับผมเอาภาพปราสาทนี้ไปโพสต์อยู่ในช่อง YouTube ชื่อ Guide Khmer Thai นะครับทุกท่านเข้าไปชม เสร็จแล้วก็กรุณาทุกท่านโปรดช่วย subscribe ให้กับผมด้วยเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆข้อมูลต่างๆและประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์พระมหากษัตริย์และศิลปะเขมรโบราณนะครับตอนนี้ก็ทุกท่าน ผมตอนนี้ก็ออกไปที่เดิมนะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับทุกท่านพี่น้องเอ้ย นี่อลังการมาก ว้าวทุกท่านครับ นี่ขอบคุณทุกท่านพี่น้องได้ชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ โอเคครับผมครับ นี่คือ ลวดลายศิลปะนี่คือสุดยอดเลยครับ ในกระพงกำลังออกไปของนี้แล้วก็ทุกท่านได้ชมนะครับ อืม โอเคนะครับ ที่น่าเสียดายมากทุกท่านพี่น้องนะครับ ที่ปราสาทที่ถูก ประพังไปโดยอายุการและการทำลายโดยธรรมชาติ ทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ คือภาพสวยสดงดงามของปราสาทแห่งนี้ อลังการสวยงามมาก โอเคนะครับทุกท่านพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านพี่น้องได้ชมวิดีโอคลิปจากกระผมไกเฮนะครับได้มาถ่ายรูปที่ปราสาท Pram แต่ก่อนไม่ชื่อว่าปราสาทหาช่องពីមុនគេហៅប្រាសាទប្រាំល្វែង ឥឡូវយើងដាក់ឃើញឈ្មោះហើយប្រាសាទប្រាំตอนนี้ก็เราทุกท่านจะได้เห็นต้นสปงใหญ่นะครับ นี่อู้นงตรงกลางปราสาททุกท่านนะครับแล้วก็มองไปข้างบนก็เห็นต้นสปงใหญ่สูงนู่นว้าว เราก็จะได้มาเที่ยวชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับทุกท่านก็ได้ข้อมูลและ ความสัมผัสระหว่างคนโบราณกับคนปัจจุบันนะครับ คนโบราณถ้ามีอุปกรณ์แต่สิ่วขวาน สิ่วยาวๆขวานและ อุปกรณ์เครื่องมือเท่านั้นแต่ว่าสามารถอาจสร้างได้แต่คนปัจจุบันนี้สุดยอดมีทุกอย่างครับสามค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ท่านขอบพระคุณนะครับได้ชมวิดีโอคลิปนี้ โอเคนะครับทุกท่านพี่น้องนะครับนี่ก็ได้ชม ทางเข้าทางออกด้านตะวันออกของปราสาท ปรำแต่ก่อนก็เราก็เถียงกันด้านปราสาทชองห้าปราสาทปรำปราสาทอะไรนี่อันนี้ก็ทุกท่านก็เห็นนะครับ โอเคทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือทางเข้าตอนนี้สะดวกมากโอเคนะครับคือ นี่ ขอบคุณทุกท่านพี่น้องได้ชมวิดีโอคลิปนี้นะครับขอสวัสดีโชคดีทุกท่านพี่น้องนะครับเดินทางออกจากบ้านกลับบ้านด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพและมีสุขภาพแข็งแรงทำมาหากินร่ำรวยให้กับผมร่ำรวยด้วยนะครับทุกท่านพี่น้องนะครับขอสวัสดีโชคดีนะครับ